สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับในช่อง ช้างเผือก Official นะครับ ขอบคุณ พี่ๆน้องๆนะครับ ที่แวะเข้ามาชมมารับฟัง กดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ขอบคุณอย่างสูงนะครับ วันนี้นะครับได้นำพระดีๆนะครับเป็นพระกรุ ท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีซึ่ง องค์นี้นะครับเจอเป็นองค์ที่สองนะครับ เป็นพระเดี่ยวดำนะครับ ที่คนอำเภอท่าวุ้งนะครับ ที่หวงแหนนักหนานะครับ พบเจอน้อยนะครับ พุทธคุณนะครับแคล้วคลาด ครับคงกระพันชาตรีนะครับ เป็นพระที่เลื่องลือนะครับ ที่นะครับ พบน้อยนะครับ มีเดี่ยวดำนะครับแล้วก็มี เดี่ยวแดงนะครับ พระกรุดีๆนะครับ สายลพบุรีนะครับ อันนี้ไข่ขึ้นนะครับ คงกระพันชาตรีความเหนียวเป็นเลิศนะครับ ครับ นะครับ ไข่ขึ้น มีหน้ามีตานะครับมีจมูกมีปากนะครับมีหูนะครับ พบได้น้อยนะครับ ไข่ขึ้นนะครับ ธรรมชาติของพระนะครับ ครับ สังกติเด้งๆนะครับ ความชัดนะครับ อายุของพระนะครับ บูสองชั้นนะครับบูเด้งๆนะครับ เป็นพระกดมือนะครับ อันนี้อายุของพระก็ได้นะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับกุท่าวุ้งนะครับ เป็นพระที่ คนอำเภอท่าวุ้งหวงแหนนะครับ ไม่ยอมให้ใครเปลี่ยนมือนะครับ หน้าตาสวยๆนี่ครับเป็นพระสวยๆนะครับ ครับไข่ขึ้นนะครับไข่ขึ้นนะครับ น่าจะมีอายุแน่นอนนะครับ ภาพนี้นะครับ การเล่นหาดผมก็ไม่ทราบนะครับ สะสมพระหรือว่าเป็นการออมนะครับ ครับ ภาพสวยๆนะครับ บางคนก็ ติมากนะครับ และซื้อขายพระนะครับ นักสะสมนะครับเก็บไว้เป็นเงินออมนะครับ ภาพนี้ก็สวยๆนะครับ การกดด้วยมือนะครับข้างหลังเป็นรอยนิ้วมือนะครับ ขอขอบคุณครับพี่ๆน้องๆนะครับที่เขาแวะมาชมมารับฟัง กดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณอย่างสูง ครับสวัสดีครับ